พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อืมดูคน คนเยอะแยะเลยดู อืม มีแต่อาหาร มาซื้ออาหารกัน อืม ไม่น้อยพอแล้วพอแล้วรอเพื่อน ดูคนดูคน เยอะแยะเลย อันนี้แมคโครแมคโคร แมคโครสาขาหนึ่งสาขาสองกำลังจะเกิดเร็วๆนี้ อาจจะเสร็จ ประมาณอีกสองสามเดือน สาขาสองจะเสร็จแมคโคร แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดียวก็เสร็จ ไก่ไก่ไก่ ไก่แล้วมันมีสีฟ้า ไก่ อันนี้ไก่ หมูอยู่ในหมู หมูอยู่ทางโน้นหมูเนื้อหมู อันนี้คืออะไร อันนี้พวกอาหารแพ็ค พวกเป็ดพวกอะไรอ่ะพวกเป็ดพวกห่านอยู่แถวนี้ เป็นตัวโน้นอยู่ทางโน้นสำเร็จสำเร็จ อืมเห็นไหม อันนี้คืออะไร อาหารพวกฝรั่งเอาไปกิน จุกูจุกู เป็ดเป็นตัว ที่เขาเอาไปทำพะโล้ทำอะไร นี่ ตัวเป็ดเห็นไหม เยอะแยะพวกเป็ดพวกห่าน เอาเป็นตัวเป็นตัว อันนี้รู้สึกจะเป็นไก่บ้านขามันดำ ตีนดำ อันนี้อาจจะเป็น เป็ดเทพเป็ดไก่งวงไก่งวง เห็นไหมตัวใหญ่มากเลย มีเยอะแยะ โอเคแม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ